สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมซันเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมนี่ ยอนฟอหล่อฟรีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกิจกรรมของยอนนะครับผมเป็นยอน skin ของพี่แจ๊ดนะฮะ ตรงนี้นะครับผม login สะสม1วันนะครับผมจะได้รับเนาะอันนี้ผม login ไปแล้วกับเข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจัดอันดับ 1-1 นะครับหรือจัดอันดับ 1 ครั้งนะครับผมจะได้จิ๊กซอว์ตรงนี้มาแล้วก็กดรับไปเลยนะครับผมนี่ มันกดรับแล้วจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นการแชร์เหรียญนะฮะแชร์เหรียญถ้าทำภารกิจเนาะสมมติ เขาจะให้เข้ามาหน้าเว็บนะครับผม ทุกคนก็กด โค้ดที่ถูกแชร์นะครับผมหรือ แชร์เลยนะครับผมนี่กดแชร์เลยนะครับแชร์เลยนี่แล้วก็คัดลอกแชร์ให้เพื่อนนะครับผมคนดูสามารถนำมาใส่ได้นะฮะ นี่ แล้วกดออกนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมรับเหรียญจากเพื่อนก็คือเหมือนคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็ใส่โค้ดของเพื่อนนะครับผม สมมุติผมเอาโค้ดของตัวเองมาใส่นะฮะ เห็นไหมไม่ได้นะ ต้องใส่ของคนอื่นนะครับผม ยอนจะเป็น skin ของยอนตัวนี้นะครับผม แครี่ จะเป็น skin ยอนตัวนี้นะครับผมยอน แจ๊ด ตรงนี้เขียนว่าเทพปะ น่าจะเทพนะครับผม นี่ หล่อเท่ นะครับผม ต่อไปนะครับผม นี่กดเข้ามาหน้ารวมกิจกรรมนะครับผมกดเข้าไปเลยนะฮะ หนาวนี้ตีป้อมกันนะครับผมนี่ กดเข้าไปนะครับผมจะเป็นกิจกรรมรวมนะครับผมกิจกรรมแรกนะครับผมกระดานเดือดแฟนบอลข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นของ แก๊กนะครับผม นี่เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผม ทอยลูกเต๋านะฮะเพื่อรับอันนี้ผม เล่นไปแล้วนะครับผมได้แก๊กมาแล้วเนาะ กิจกรรมที่2นะครับผมจะเป็นกิจกรรม skin ใหม่แจกฟรีนะครับผมของยอนฟอหล่อฟรีนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นกิจกรรม เป็น รูปภาพนะครับผมเป็นกิจกรรมให้เก็บล้อขอบ17นะครับผมที่โผล่ใน map นะเดี๋ยวถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม จะอยู่ตาม map นะครับผมให้เก็บประมาณ3อันนะฮะ นะครับผม เก็บล้อรับไอเทมมากมายนะครับผม เก็บล้อขอบ 17 กิจกรรมต่อไปนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 24 ป่ะน่าจะ24 นะฮะ 24 ถึง 25 น่าจะประมาณนี้ อีโมจิฟรีนะครับผมจะเป็นกิจกรรม login รับอีโมจิฟรีนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมเป็นกรอบภาพนะฮะ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามีแอนิเมชันหรือเปล่านะครับผม เป็นเก็บเหรียญฟอนะครับผม แลกไอเทมเพียวนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็น กิจกรรมสุดท้ายนะครับผม ของวันที่ 24 ป่ะ หรือไม่ใช่ 12 24 น่าจะใช่ประมาณนั้น น่าจะเข้าประมาณนั้นนะครับผม เป็นกิจกรรมของ Mac นะครับผม เป็น Mac skin คริสต์มาสนะครับผม เป็น ส่งของขวัญนะครับ เหมือนจะเป็นส่งของขวัญแบบ สะสมไปเรื่อยๆจนได้รับ skin นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดู
Huh? Ow! Yo! Yo! Check out my new toy!
โอเคก็จะประมาณนั้นนะครับผม กิจกรรมต่อไปนะครับผมจะเป็นนี่ของตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมของร้านค้าพเนจรนะครับผมเริ่มตั้งแต่1หมุนนะครับผมหมุนตั้งแต่1คูปองเลยนะครับผมจะมี skin ฟินิกกับนาตาย่านะครับผมเป็นของคริสต์มาสนะฮะ <coughs> อ๋ออยู่ไหนอะนี่ไง ใช่เป็นฟินิกกับนาตาย่าส่วนลูกกวาดนะครับผมลูกกวาดจะ สามารถนำไปแลกตรงแลกรางวัลได้เลยนะครับผมเราสะสมไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้จะมี skin ให้แลกมากมายเลยนะครับไม่งั้นก็เป็น กล่องเป็นแบบอย่างนี้นะ skin พ่อมดอะไรเงี้ยประมาณนี้แลก260ลูกกวาดนะครับผม ส่วนที่มาอีกนะครับผมจะเป็น skin คิวกอดตัวนี้เลยนะครับผมเป็นคิวกอด เหมือนเป็นรถไฟนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ Assassin ใช่ไหม fighter นี่คิวกอด นี่คิวกอดตัวนี้นะครับผมจะเป็นคิวกอด รถปูนปูน <laughs> อะไรอะรถไฟนะครับผมเป็นคิวกอดรถไฟ นะครับผมตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะมีเอฟเฟกต์ skill ด้วยนะครับผม สำหรับน้องคิวกอดนะฮะตอนนี้ นี่ นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาต่อกัน ต่อจากกิจกรรมที่แล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมสุ่มเรียวมะนะฮะ เอ้ย กดโดนออก นี่นะครับผมขาดอีก700กว่าคูปองปะน่าจะประมาณนั้นจะได้ skin เรียวมะนะครับผม จะมีส่วนลดนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูกติกาก่อน ผมต้องใช้369ผมต้องใช้ส่วนลดประมาณตอนสุดท้าย449กับ529ประมาณนี้นะครับผม ต้องใช้ประมาณนี้ ต้องใช้2ครั้งสุดท้ายนะถึงจะได้นะครับผมตอนนี้ผมมี808คูปองนะครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลย สุ่มครั้งแรกนะครับผม369คูปองนะครับผม ไปจัดไป ได้ไหมเอ่ย ต้องออกสิโห ออกคัมภีร์ขั้นสูงนะครับผมนี่มาแล้ว อันนี้ ผมใช้ส่วนลดนะครับผมจะได้เป็น179นะครับ กดไปอีก179นะครับผมส่วนลด ปึ๊บ ได้ลูกกวาดนะครับผมครั้งสุดท้ายนะ ครั้งสุดท้ายโอเค211คูปองนะครับผมลด 60% นะครับผมกดยืนยันไปเลย โอเคครับผมได้มาแล้วครับเป็น skin เรียวมะอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ เป็น tuning ปะ tuning <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับผมกดตกลงไปเลยนะฮะนี่ได้มาแล้ว พอเราสุ่มเสร็จเราสามารถ reset กระดานได้นะครับผมกด reset นะฮะ นี่ กด reset นะครับผมเขาจะให้เราเลือกของรางวัลนะครับผมการันตีใน4ครั้งนะจะมี เอมิลี่โมเลนแล้วก็คาเฟนี่เรียวมะนะครับผมมี skin เยอะแยะเลยนะครับผมจะเลือกเป็นมาลอตแต่ผมไม่ได้สุ่มนะ จะเอาเป็นนาตาย่าก็แล้วกันนะครับผม โอ้อันนี้ได้ 60% เหมือนกันนะฮะ นี่ skin มาลอตการันตีใน4ครั้งเลยนะครับผม ถ้าผมจะจัดก็ หมด ไม่เยอะนะครับผมหมดไม่เยอะเนาะนะครับ นี่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปกดรับกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม skin เรียวมะ นี่มาแล้ว โอ้โหโคตรเท่เลยคนดู นี่ได้แล้วนะครับผม skin เรียวมะ เป็นเหมือนซามูไรปะ <laughs> กรอบโปรไฟล์นะครับผมได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับผม แล้วก็กดรับทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ ได้ pin มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ไหนเอ่ยเรียวมะ เรียวมะเรียวมะไฟเตอร์ นี่นะ โอเค นี่นะครับผมได้มาแล้ว เป็น skin เรียวมะนะฮะ เกะรอบนี้มาแก้มือนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ 49 คูปองนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ไม่สุ่มดีกว่า <laughs> นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอเค บ๊ายบาย